โอเคนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม aragami นะครับผมนะ ในช่วงของหาอะไรทำนะครับ ตอนนี้ ผมได้เล่นไปแล้วแหละนะครับ ก็ เริ่มกันใหม่เลยนะเนี่ยผมเล่นถึงแรง2แล้วอันนี้นะ เอาเล่นถึง chapter 2เลยนะครับ ก็อยากอัดให้ท่านผู้ชมดูกันไปกันเลย
เอาแล้วตอนนี้สี มีกี่ตัวสีแดง
อากามิ
มันไปลง story ธรรมดา story ธรรมดา
พูดว่าอะไรวะเนี่ย โอ้ cutscene ตรงนี้แบบ กระตุกมากครับตรงนี้ โอเค มาแล้ว ครับ มาแล้วนะครับ โอเค ไปกันเลย ครับ ตอนนี้มันให้เดินนะครับ นี่อะไรอ่ะ ผู้หญิงคนนี้คือใครกันนะ ยามาโกะนั่นเอง ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะ ผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่ แต่ก็แปลได้บางคำ กอไปแล้วกันนะครับ กอไป ไม่ต้องฟังอะไรแล้วนะไม่งั้นเสียเวลา โอเค โอเค อันนี้ให้เราวาร์ปนะครับ โอเค กดคลิก แล้วก็การวาร์ป
อยากรู้ว่า FC 3
โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเค ถ้า อันนี้มันจะเหมือน Splinter Cell เลยนะครับ ก็คือแบบ Splinter Cell ผมไม่ได้ทำต่อแล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่ช็อตอะไรพวกนี้นะครับ มันก็มีอะไรหลายๆอย่าง แบบว่าผิดปกติอะไรเลยอย่างนะครับ ก็เลยเอามา cast เกมนี้แทนนะครับ ก็เหมือนกันแหละนะครับวันนี้กด shift วิ่งได้นะครับ แล้วก็ให้เราไปนู่นเลย ไปไหนเนี่ย อ๋อ นั่น โอเค ไป โอเค เฟรมตกนิดหน่อย โอเคครับ ถ้าเกิดตัวเราเป็นดำแสดงว่าเราอยู่ในที่มืดนะครับ ก็เหมือนกันเลย โอ้โห งูอะไรเนี่ย เต็ม ผมจะเล่นแค่ด่านเดียวพอนะครับ ด่านที่สองผม ไม่เล่นดีกว่านะครับ มิวสิกใช่ไหม นี่คือดาบที่ดาบในตำนานนะครับ โอเค นะครับ เกมนี้แบบ stealth ยากกว่า Splinter Cell อีกนะผมบอกไว้ก่อนเลย กว่าผมจะผ่านด่านนี้มาได้โอ้โหนานมาก
นั้นเข้าไม่ได้เออ
ก็เลยแบบอยากอัดให้ท่านผู้ชมดูไง ท้าทาย ไป วับมาตรงนี้เลย ไปกัน cutscene นะครับ ตอนนี้จะมีตาลุงคนหนึ่งครับโชคร้าย เดี๋ยวดูเราฆ่าเขาให้นะครับ ไม่มีใครอย่าไปดีกว่า อันนี้เราอยู่ในที่มืดนะครับมันมาเลยนะ นะครับนี่นะรอไป เดินย่องกด spacebar ทันที เป็นไงล่ะครับ Flash kill โอเคครับ อันนี้ก็สอน stealth นะครับ กดย่อไว้ก่อนนะครับ กดรีย่อ โอเค ให้เรา warp ไปไหน warp มาตรง ไว้ warp มาตรงนี้แล้วกัน เอ้ยเดี๋ยวมีคนเห็น เอ้ยเดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวมันเห็นเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ย spacebar อุ้ย อุ้ยไม่ทันว่ะทุกคน
กดวางไปเลย
กดไม่ทันเมื่อกี้มันให้ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงละจัดการ ฟันคอ
แล้วก็กดไอ้นี่กดสีเขียว กดตรงไอ้ลูกสีเขียวเฮ้ยเร็ว
ไป warp มา ก็ลิงมาก่อน ก็ไปตรงนั้นเลยเอ้ยเอ้ย spacebar กินข้าวตายยาก มาจัดการ แล้วก็ warp เข้าไปข้างในเลย ขึ้นไปข้างบนนู่นเลยนะครับ spacebar มาเหมือน Splinter Cell เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ มันไงมันสงสัยแล้ว โอเคไปละไปละ เดี๋ยวตรงนี้มีคนลืมไป ว่าไป จัดการเอ้ยไปมาอุ้ยหมุนกล้อง เกือบโดน มันก็ต้องไปฝั่งนี้แหละครับ
มาดิมาดิฉันมีแผนเด็ด
มาข้างบน ขึ้นมา
อันนี้เราไม่รู้
เดี๋ยวเล็งดีๆเล็งดีๆมันเล็งยากไปหน่อย
เอาไอดี พอส
ไปตรงนู้นแล้วก็เอ้ย เดี๋ยวมันเห็นเรา
เอาไอดี
ไปมาเร็ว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  จัดการมันได้หนึ่งคนเอ้ยมันแต่มันแทงเรา โอ้ยว่ารีบไปรีบไปเอาใหม่เอาใหม่ ต้องจ้างคนตัดต่อสักคนหนึ่งแล้ว ไม่เห็นเราแล้ว
เอาก็กดออกไปเลยดิ ส่วนก็ล็อกเมาส์
เอ้ยอุ้ย โอ้ยทำอุตส่าห์เนียนแล้วว่ะ แล้วผ่านยังไงวะตอนนั้น วับไปนู่นก่อน กดย่อไป
พอปล่อยไอดีปล่อย มือถือไปเลยปล่อยเลยปล่อยมือถือไปเลย ไม่ต้องยุ่งอะไรแล้วส่วนก็เอาไอดีหลักเข้า คอม ส่วนก็ล็อกเมาส์ไอดีรองออกจากคอมก่อน
จัดการ ฆ่าหนึ่งศพศพหนึ่งผ่านไป ก็กดทันกดทัน ศพที่สองค่อยๆผ่านไป ไปทางไหนวะเนี่ย ต้องว้ามาตรงนี้แล้วเอ้ยจะไปป่ะศพที่สามค่อยๆผ่านไปเหมือนเดิม
ส่วนกำลังที่ จะขับรถ
โอเคงั้นตอนนี้เราก็ต้อง ฆ่าไอ้นั่นดีไหม ไม่ต้องฆ่ากันไปแล้ว บายค่ะ เรียบร้อย ผ่านหรือยัง ผ่านแล้วครับโอ้โหนะครับ ได้แรงซีเลยทีเดียวนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะมีเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบาย